สวัสดีครับ PTA Podcast ตอนที่3จริงๆก็ไม่ได้มาเจอกันสักพักหนึ่งแล้ว
ใช่ครับอยู่กับพวกเรานะฮะผมโค้ชจี
เช่นเคย และผมโค้ชนายนะครับ
นะครับหายไปอาทิตย์หนึ่งเป็นไงฮะคิดถึงกันบ้างไหมสำหรับผู้ฟังทั้งหลาย
อุ้ยก็จะแหม มันก็ต้องคิดถึงกันบ้างแหละคุณ
<laughs> อ่าฮะ
ฟังกันอยู่เนาะจริงๆแล้วผ่านมา2ตอนเนี่ยเราได้ให้อะไรกับเทรดเดอร์หรือว่า บุคคลท่านใหม่หน้าใหม่ในวงการเนี่ยไปบ้างแล้ว
ใช่ครับ
ในเรื่องของประสบการณ์ความล้มเหลวเนี่ยเราพูดกันบ่อยมากเลย
เพราะฉะนั้นมันวันนี้เราก็
วันนี้เราก็มี
ไม่ได้มาคนเดียวอีกแล้ว
ใช่วันนี้เราก็มี
ไม่ได้มาสองคนอีกแล้ว
คือเรามีแขกรับเชิญอยู่แล้ว
นะครับ
ซึ่งก็จะไม่ได้มาพูดเรื่องความล้มเหลวอย่างเดียวหรอกแต่ก็จะมาพูดเรื่องประสบการณ์ที่ดีด้วยจากวงการหนึ่ง
อ่า อืม
ซึ่งค่อนข้างเป็นสีเทา
นะครับ
อันนี้ขอเปิดตัวเป็นทางการเลยนะครับ
กับ EP นี้
เขาเป็นแขกรับเชิญ
อ่า
ที่ผ่านวงการสีเทามาก่อน เขาเป็นแขกรับเชิญที่ผ่านการชนะและการแพ้ด้วยจำนวนที่มากมาย
อ่า
เขาเป็นแขกรับเชิญที่จะเล่าประสบการณ์จาก สายโต๊ะ สู่สายเก็งกำไร Forex
อืม
ขอยินดีต้อนรับ ให้กับ แขกรับเชิญพิเศษวันนี้ Genius Trader นะครับ
ครับสวัสดีครับ
ยิ นดีต้อนรับครับผม
ครับผม
แนะนำตัวนิดนึงนะฮะ
ครับผมตอนนี้เป็น Genius Trader ไปแล้วครับผม
<laughs>
จากวงการโต๊ะสู่กับวงการเทรดเดอร์ Forex นะ
อ่า
Forex
ครับ
ครับผม
ก็อยากให้คุณ Genius Trader เนี่ยเล่าประสบการณ์หน่อยว่าเริ่มต้นเข้าไปสายโต๊ะเนี่ย <laughs> เป็นไงฮะ
อ่ะ
เริ่มต้นเลยเหตุผลเลยนะประวัติ
อาจจะไม่ดราม่านะครับจะเข้าสู่ชีวิตจริงกันเลยนะครับผม
อ่าฮะ
ก็ตอนใหม่ตอนมาเรียนที่กรุงเทพเนาะ เราก็ใช้เงินเที่ยวกับเพื่อนจนเงินหมด
อืม อืม
คราวนี้แหละมันก็เป็นการมองหาเงินตราที่แบบว่ามากขึ้นแหละเพื่อไปใช้ในชีวิตประจำวันเนาะ
อืม อ๋อก็คือเมื่อก่อนเนี่ยคืออยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมแล้วก็เข้ามาเรียนที่กรุงเทพอันนี้ติดเพื่อน
ใช่ ถูกต้อง ติดเพื่อนแล้ว
ใช้เงินเก่งว่างั้น
ใช้เงินเก่งใช่
แล้วก็เลยไปหาเจอลู่ทาง
ไปหา ลู่ทาง
ก็คือก็เหมือนกันแหละคุณวินเทรดเดอร์ด้วยใช่ไหมคือตอนที่คุณสมัยเรียนคุณก็อยากหารายได้
วันนี้
ใช่
ใช่ครับผม
เออใช่ไหม
จะไปทำพาร์ทไทม์ก็ได้น้อยมาก
อืม
เสียเวลาทั้งวันเนาะ
อืมแล้วไปโดนตัวไหนมา
ไป
<laughs> โดนตัวไหนมานะครับต้องบอกก่อนว่าเรื่องของสายโต๊ะเนี่ยมีหลายโต๊ะนะแต่ว่าเราโต๊ะไหน
อืม
สมัยนั้นเราเดินผ่านแถวราชวัตร
ราชวัตร
อืม
ราชวัตร
อืม
หลัง หลังร้านอาหารร้านหนึ่งมันจะเป็นที่รับ
อืม
ที่ทุกคนโรงเรียนแถวนั้นจะรู้ดี
อ๋อ
ว่าอ๋อมันเป็นที่เดินเข้าไปปุ๊บ
อ๋อ
ต้องเสียเงิน
เป็น
แล้วพรุ่งนี้มาดูกันว่าจะได้เงินคืนไหมหรือไม่ได้
อ๋อ
อืม
มันคืออะไรครับมันคืออะไรอันนี้ผมไม่รู้
อันนี้พูดเลยครับพูดเลยฮะ
มันคือโต๊ะ
พูดได้เลย
บอลนี่แหละครับ
โต๊ะบอลอ๋อคือการพนันฟุตบอล
อ๋อ มันคือยอดฮิตอยู่แล้วโค้ชนายยอดฮิตสมัยแบบ
อ่านคือยอดฮิต
อืม
อ่า
<laughs> เราแบบสมัยเรียนอะง่ายๆเลย
ก็สมัยเรียน
ใช่ครับก็คือเป็นคือเด็กๆอะเนาะเด็กผู้ชายอะดูฟุตบอลกันอะก็แบบดูอย่างเดียวมันไม่ได้ไงเราก็
อืม
ใช่
อยากมีเงินด้วยเราก็ต้องแบบยังไงอะเอาความรู้ที่เราดูฟุตบอลนี่แหละไปทำให้เกิดประโยชน์หรือโทษก็ไม่รู้นะอันนี้ต้องดูอีกทีหนึ่ง
เออ แล้ว ครับแล้วคุณวินนี่เคยเล่นไหมวินเทเดอร์
คุณวินเคยเล่นไหม
ส่วนมากเป็นการพนันปกติมากกว่า
การพนันปกติ
พวกไพ่
เล่นแล้ว
ไพ่นกกระจิบนก
พวก
อ๋อ
กระจอก
พวก
อย่างเงี้ย
<laughs> ป๊อกเด้งป๊อกเด้ง
ประมาณนั้นมากกว่า
<laughs> นะครับก็โอเคนะเรื่องอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าการพนันไม่ใช่สิ่งที่ดีนะครับแต่เราเอาหยิบยกในหัวข้อนี้มาเพื่อ เป็นวิทยาทานแก่ทุกท่าน
ใช่คือต้องบอกก่อนนะครับใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับการพนันไม่ใช่สิ่งที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายด้วย
ไม่ใช่สิ่งถูกกฎหมายด้วย นะครับแต่คราวเนี้ยกลับมาถามที่คุณ Genius Trader แล้วได้เยอะสุดเท่าไหร่
ที่ได้เยอะสุด150,000 บาท
150,000 บาทสำหรับเด็กมัธยม
สำหรับมัธยม
โอ้โห
โอ้โห
เอางี้ฮะเอางี้ฮะโค้ชนายคือผมบอกเลยนะผมไม่เคยเล่นพนันบอลไม่เป็นเลย
อืม
นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยผมขอความรู้
อืม
<laughs> ขอความรู้คุณ Genius Trader
คือมันต้องเล่นยังไงครับ
ยังไงฮะ
เราต้องใช้หลักการอะไรบ้างในการเล่นพนันสมมุติว่าเอ้ยเราอาทิตย์เนี้ยวันเสาร์อาทิตย์เนี้ยฉันจะเล่นการพนันฉันจะเล่นคู่ไหนยังไงแล้วฉันจะยังไงต่อคือมีหลักการคิดยังไง
อ่ะฮะ ครับเด็กๆไม่มีอะไรเลยครับทีมไหนเรารักใส่ทีมนั้น
อ๋อ
อ๋อ
ก็คือ
เป็นเหมือนว่าผมว่าอย่างผมเด็กผีใช่ไหมผีแดงเตะวันนี้ใส่
อ่าครับ
เติมเลย
เติมเลยพรุ่งนี้ได้คุยกับเพื่อน
อ่า
ไม่ได้เงียบ
อ่า
อ๋อ
แค่นั้นเอง
อะไรครับ
เพื่อนนี่เป็นลิเวอร์พูลหรือเปล่าฮะ
เพื่อนอาจไปลิเวอร์พูลด้วย
โอ้แต่พูดถึงนี่
อ่าโอเค
ได้150,000นี่โคตรเยอะเลยนะสมัยเด็ก
โอ้โหเยอะมาก
เอ้ามันเป็นการรวมกันแบบว่าทั้งหมดที่เราสะสม ยอดที่เคยได้ประมาณ150,000
ๆอ๋อ
ไม่ใช่ว่าครั้งเดียวเราเล่นได้ขนาดนั้นเพราะเราไม่มีเงินขนาดนั้น
อ๋อ
อืมอืม
อ๋อก็คือหมายถึงว่าเล่นเหมือนชนะต่อเนื่อง
ชนะต่อเนื่องบ้างสะสมไปบ้าง
แสดงว่าคุณก็มีวิชาเหมือนกันเนี่ย <laughs> นะครับแล้วคราวนี้ พอมันได้เยอะๆอย่างเงี้ยแล้ว อันนี้ถามนิดนึงนะตอนโดนอะประมาณเท่าไหร่หนักไหม
โดนเนี่ยส่วนมากจะเป็นการเล่นคู่เดียว
อืม
บอลเนี่ยมันจะมีแทงหนึ่งคู่เป็นคู่เดียวกับแบบ step ก็คือแทงหลายคู่มีตัวคูณ
อืม
ครับ
อืม
แบบเดี่ยวเนี่ยเขาก็จะ ส่วนมากคนก็จะใส่กันเยอะกว่าไอ้ตัวที่เป็น step เขาก็จะใส่มากสุดคู่ละ30,000
อืม
30,000สามคู่
โอ้โห
<laughs> โหดมากเหมือนกันนะถือว่าโหดนะ
เป็นจำนวนเงินที่เยอะมากเลยนะครับ
อืม
30,000 สามคู่
แต่เงิน 30,000นี่ไม่ใช่มาถึงว่าเด็กนักเรียนเรามีเลยนะเรามาจากการที่ได้เงินค่าขนมมา2,000ต่ออาทิตย์
อืม อ๋อ
อืม
เริ่มเล่นจาก2,000ได้มา4,000 4,000อีกครั้งหนึ่งได้6,000จนมันทบในธนาคารเรามีเงินจนเป็นก้อนใหญ่
อ๋อ อืม
แล้วเราเหมือนว่าเราไม่กลัวที่จะเสียเพราะว่าเงินนี้มันฟรีจากการที่เราได้กำไร
อ๋อ
เป็นค่าขนม
เป็นค่าขนม
อืม
เราก็กล้าที่จะใส่มันหมดเลย
ก็เรียกว่า mindset ตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ยเป็น mindset ที่ว่ากล้าเสี่ยง
กล้าได้กล้าเสีย
กล้าเสี่ยง
กล้าได้กล้าเสี่ยงมากๆนะครับ
สายเดิมพันตั้งแต่เกิดนะฮะ
และการแพ้เนี่ยเวลาเราแพ้เนี่ยเรานั่งเงียบเฉยๆเราไม่รู้สึกว่าเอ้ย เราอาจจะต้องคราวหน้าอาจจะต้องวิเคราะห์ได้ดีกว่านี้ไหมหรือว่าจริงๆแล้วการเล่น พนันฟุตบอลเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าวิเคราะห์ขนาดนั้นคือมันอาศัยความชอบมากกว่า
จริงๆการเล่นฟุตบอลเนี่ยมันจะมีการวิเคราะห์นะหนึ่งตัวผู้เล่นในการลง
อืม
ราคาต่อรองของแมตช์นั้น
อืม
อืม
ๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราต้องดูด้วยว่าแมตช์ต่อไปเนี่ยทีมที่เราจะเล่น เล่นฟุตบอลในถ้วยไหน
อ๋อ
มันเป็นเหมือนการเรียงลำดับความสำคัญของการที่จะจัดผู้เล่นลงสนาม
อืม
อืม
ครับ
เฮ้ยจริงๆมันคล้ายวงการเทรดเหมือนกันนะมันไอตรงเนี้ยผมคิดว่ามันเป็นการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะ
อืม อืม
ดูสถิตินะฮะดูจิตวิทยาบ้าง
อืม
ใช่ไหมก่อนเข้ามาเล่นอ่าอ่า
เช่นอีเวนต์นี้สำคัญแค่ไหน
อ่า
เจอทีมอะไร5แมตช์ก่อนหน้านี้ที่เจอกันใครชนะบ้าง
อืม
อืมความสำคัญของถ้วย
ความสำคัญของถ้วย
ถ้วยในประเทศถ้วยต่างประเทศหรือถ้วยเล็กถ้วยใหญ่
แบบ ใช่ ใช่ใช่
อืม
สายโต๊ะจริงๆนะ <laughs> พวกคุณที่สายโต๊ะนะ
ใช่
เฮ้ยก็น่าก็นิดนึงนะครับความรู้รอบตัว
อ่า อืมนะครับ
นะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเทรดมา ต้องถามหนีก่อนมันเสพติดไหม
เสพติดนะเพราะว่าเราเวลาเราได้เยอะๆเราก็จะรู้สึกแบบอยากจะเล่นอีกอยากจะเล่นอีก
เสพติด อืม
แต่ว่าไม่ใช่ว่ามันจะติดอย่างเดียวบางทีเราก็นอยว่าวันที่เราเสียเราก็จะนอยๆว่า หรือเรามาผิดทางนะเราจะเปลี่ยนทิศทางดีไหม
อืม
ผมบอกเลยครับการเสพติดเนี่ยมันไม่ได้มีแค่วงการพนันอย่างเดียว
อืม
นะครับมันไปรวมไปถึงวงการการเทรดอย่างเราด้วย
อืม
นะครับเคยได้ยินไหมเสพติดการเทรด
เคยครับ
เล่นเฝ้าจอทั้งวันเทรดทั้งวัน
อืม
อันนี้ผมเสริมให้แล้วกันนะเป็นความรู้จริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องของการเสพติดเนี่ยมันเป็น จิตวิทยาอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเกิดมาจากสภาวะของสมองเนี่ยมันสั่งให้ร่างกายเนี่ยหลั่งสารที่เรียกว่าโดปามีนออกมา
อืม
อือฮึ
อืม
ไอสารตัวเนี้ยเป็นสารเขาเรียกว่าเป็นสารสร้างความสุข
อืม
ใช่ไหมเวลาเราเข้าไปเทรดหรือเราเล่นแล้วเราชนะ นะครับตัวสารเนี่ยมันจะหลั่งออกมาเพราะว่าเราได้รางวัล พอมันหลั่งมาเรื่อยๆครับความเขาเรียกว่าสภาวะจิตใจเราแม่งก็เหมือนต้องการที่จะได้ความสุขตลอดเวลาเลยทำให้อยาก ทำอะไรสักอย่างเนี่ยเพื่อให้ได้ความสุขกลับมาก็คือเข้าไปเล่นเข้าไปแทงเข้าไปเทรดแล้วมันได้เงินมาก็ดีใจมันเลยพอมันเกิดเป็นวงจรพวกนี้ปั๊บกลายเป็นการเสพติด แล้วคราวนี้พอไม่เล่นนะยิ่งพอไม่เล่นนะ ร่างกายมันต้องการสารนี้เว้ยมันก็เลยบอกคุณว่าคุณกลับไปทำแบบเดิมดิที่คุณเคยมีความสุข นะครับมันก็เลยออกมาเป็นวัฏจักรของการเสพติดการเทรดการพนัน
อืม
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 นะครับอันนี้ศึกษามาเรื่องจิตวิทยาการเทรด
ก็คือเป็น แล้วเป็นผสมกับวิทยาศาสตร์เป็นสารเคมีในสมองเนาะที่ทำให้
อืม อืม
ร่างกายของเราเนี่ยต้องการที่จะเข้าสู่ความเสี่ยง
นะ
เพื่อคว้าชัยชนะมา
เพื่อหนึ่งเลยความสุขมันมาจากการชนะสองมาจากการได้เงินสามเนี่ยมาจากการ
อืม
ตนเองที่ยอมรับเฮ้ยวันนี้แทงได้เท่านี้เงินเท่านี้เลี้ยงเพื่อนแม่งมีความสุข
อืม
ใช่
อ่ะ
อ่า
แล้วพอเราพูดถึงวงการสีเทาแล้วเนี่ย จุดที่ทำให้รู้สึกว่าคุณ Genius Trader เนี่ยต้องเลิกแล้วล่ะ ต้องออกมาแล้วล่ะมันคือจุดเปลี่ยนในชีวิตเนี่ยจุดไหนครับ
มันคือการที่เราเริ่มเสพติด
อืม
ความสุขมากเกินไป
อืม
มีเงินเท่าไหร่เราก็จะหาแต่พนันในการเล่น
อืม
โดยเราลืมไปว่าเงินเราถ้ามันเสียหมดล่ะ เราจะกลับไปสู่คนธรรมดาคนหนึ่ง ที่ไม่ได้มีเงินแล้วที่ไม่ใช่ว่าเด็กอายุ18
อืม
20แล้วมีเงินเป็นแสนแล้ว
อืม
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเราควรจะเอาเงินก้อนนี้ไปลงทุนอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่การพนันแล้ว
อื
ในการ
ม
อ๋อ
ที่จะเก็งกำไรและเราปลอดภัยด้วย
อ๋อก็เลยกลับเข้ามาสู่วงการนะ
อ๋ออ่ะแล้ว เออแล้วอ่ะคุณวินนะครับคุณวินเทรดเดอร์นี่เห็นเมื่อกี้ก็มีแหลมแหลมมาว่าเคยอยู่เหมือนกันนะวงการนี้แล้วออกมายังไงครับเนี่ย
อ๋อ ออกมาเหรอโดนจนหมดตัวเหมือนกันนะผม
อ๋อโดนจนหมดตัวนะครับอันนี้นะฮะเป็นอีกเคสหนึ่งนะครับคือโดนจนหมดตัวตอนโดนจนหมดตัวเนี่ยคือ
ว่าแต่ผมโดน
เราเครียดไหมเราเป็นห่วงใครไหม
ถามว่าเครียดไหมเครียดนะเพราะว่าเงินสะสมจากทางไปเรียนมานั่นแหละแต่ว่ามันเงินที่ว่า มันก็เยอะในระดับหนึ่งก็ไม่แต่ว่าเยอะมาก2-3 หมื่นมาเนี่ยครับ
อืมก็คือเป็นเงินเก็บ
อืม
เนาะเป็นเงินเก็บ
ไปเล่นออนไลน์ทีนะคุณเนี่ย
อืม
<laughs> ส่วนใหญ่ตอนนี้ต้องเตือนภัยนิดนึงนะครับเพราะว่าเรื่องของการพนันออนไลน์ในยุคปัจจุบันเนี่ยโอ้ถือว่าเยอะพอสมควรเลย
เสียดายเนาะ
มันแพร่หลายได้ไวมากแล้วก็แบบไปไหนก็เลยพนันออนไลน์ครับ
ใช่ครับแต่คือเราจะพูดว่าควรหลีกเลี่ยงก็ไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันโดนแจ้งความอีกเราพูดได้ในทำนองว่าโอเคใช้วิจารณญาณ
อ่า
ในการรับฟังแล้วกันนะครับ อ่ะการเข้าสู่วงการ Forex พูดเลยพูดเต็มปากเลยเข้าสู่วงการ Forex คุณ Genius Trader เนี่ยอย่างที่เกริ่นไปว่าเอ้ยอยากเอาเงินเนี้ยไปทำกำไรบ้างแล้ว ทำไมถึงเลือกวงการนี้ครับ
วงการนี้ถ้าให้เทียบ
มีเป้าหมายอะไร
ก็คือมันก็คล้ายกับสิ่งที่ผมเคยเล่นมา
อ่าอืม
จริงๆต้องขยายความให้เลยนะตรงนี้ชอบมากเลยเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะมองว่าอีกการเทรด
เป็น
Forex การลงทุนเก็งกำไรพวกนี้มันเหมือนกับการพนัน
อืม
อ่า ตรงนี้นะคุณจีเนียนี่ถือว่าหาสายใหม่ที่ใกล้เคียงสายเดิม <laughs> นะฮะ
มันเป็น high risk high return เนาะ
อืมก็คือ
ความเสี่ยงสูงพอกัน
ยังชอบในความเสี่ยงอยู่
ใช่ยังซ่อนในความเสี่ยงอยู่แต่เราแค่เปลี่ยนวิธีให้มัน มั่นคงขึ้น
ก็คือบทเรียนจากอดีตมาเนี่ยคือการที่เราอยู่วงการเล่นโต๊ะบอลมาเนี่ย แล้วพอมาเทรด Forex ปุ๊บเรามีนิสัยแย่ๆที่ติดมาไหม กับที่เล่นพนัน
มีนะบางที
อืม
เราอยากได้เยอะเราลืมความสมดุลของความเสี่ยงไป
อืม
บางทีเราก็เล่นเกินตัวไป มันก็เลยทำให้บางทีเราก็
อืม
รู้สึกว่า มันไม่ได้ละมันต้องกลับไปสู่การคิดบ้างแล้วว่า มันเหมาะสมไหมที่เราจะลงขนาดนี้ในตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ครับมันจะเรื่องของการบริหารความเสี่ยง
มันเริ่มกลับมาจากความเสี่ยงละ
อืม
นั่นเองเพราะว่าถ้าเกิดให้ผมคิดนะไอ้เรื่องของการพนันเนี่ย มันใช้หลักการบริหารความเสี่ยงเหมือนกันนะ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่คนที่เล่นพนันแล้วเสียเนี่ย ขาดหายไปก็คือว่าตอนเลิกตอนลุกตอน TP นั่นเอง
อืม
นะส่วนใหญ่จะ TP ด้วยการหมดตูดหรือว่า SL ล้างพอร์ตไป
อืม อ่า
นะครับแต่เรื่องของการเทรดเนี่ยมันต่างกันนิดนึงตรงที่ว่า เราเนี่ย กำหนดจุดที่จะ TP หรือว่า SL ไปได้เลย นะครับไม่โดยไม่ถ้าเกิดเป็นการพนันนะมันใช้อารมณ์ในการนำพาจุด TP กับ SL แต่เรื่องของการเทรดถ้าเราใช้เป็นพวกระบบ
อืม
ตั้งกำหนดจุดแล้วไม่ต้องไปสนใจมันปิดจอไปทุกอย่างก็จะจบ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของตลาดเนี่ยที่เป็นการเทรดเนี่ยมันบริหารจัดการความเสี่ยง ของอารมณ์ของเราได้ดีกว่า
อืม
อืม
อืมครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ผมต้องพูดนี้ก่อนนะคือมีลูกค้าหลายท่าน แล้วก็มีนักเรียนหลายหลายคนเนี่ยถามมาว่าเอ้ย
อืม
พี่อ่ะรู้สึกแก่เกินเรียน
แก่เกินเรียน
นะ
<laughs> ไม่มีใครแก่เกินเรียน
คืออันนี้ไม่ได้เจตนาที่จะว่าใครแก่นะครับแต่ว่าก็มีบางท่านที่พูดมาว่าเฮ้ย พี่รู้สึกว่าพี่แก่เกินเรียนแล้วว่ะน้อง ขอแบบจุดเข้าจุดออกเลย
อืม
คือตรงนี้ต้องพูดก่อนนะครับว่าจุดเข้าจุดออกเนี่ยบางทีไม่สำคัญ
อืม
เท่ากับ money management
ใช่
การรู้ leverage ของตัวเองด้วย
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าการที่เราสามารถ money management ได้ คุณพี่เคยได้ยินคำว่าการเทรดโดยไม่พึ่งพา technical และ fundamental analysis ไหม
มีอยู่แล้วนะครับเผลอๆเนี่ยเอางี้ดีกว่าผมมั่นใจเลยคนในตลาดต้องเคยรู้จักคำว่า martingale
อืม
ไอ้ martingale ระบบ martingale เนี่ยระบบที่ใช้ money management จ๋าๆเลยโดยไม่พึ่งพาเลยว่า จะ sell หรือจะ buy จะเข้าจะข่าวจะเข่ออะไรเล่นหมดนะครับไอ้คำว่า
อืม อืม
martingale เนี่ยมันมาจากการพนันด้วยซ้ำไป นะครับแต่คราวนี้เรื่องของ อย่าง martingale จริงๆอ่ะมันเอาเรื่องของความเสี่ยงเข้ามา ไม่ใช่ว่าไม่ได้บอกว่า martingale ไม่ดีนะแต่บอกว่าเสี่ยงมากกว่าการเทรดแบบปกติพอสมควรเลย นะครับอย่างคุณวินเทรดเดอร์เคยได้ยินไหม
อืม
martingale
เคยได้ยินนะครับผม
แล้วสไตล์การเทรดไงใช้แนวนี้ไหม
อ๋อ ไม่ได้ใช้ครับผมส่วนตัวเป็นการเข้าออเดอร์แบบคำนวณมาแล้วแล้วก็เข้าออเดอร์เดียวแล้วก็ปล่อยยาว run ไปเลยจนถึงจุดที่ว่า
อืม
ไม่ได้เป็นจุด point ที่เราต้องการจุดเงินที่เราต้องการว่าต้องการเท่านี้ปุ๊บถึงแล้วก็ออกเลยตัดออกมันจะไม่ไปเสียดายทีหลัง
อืมก็คือเป็น money management
ใช่เป็น
ที่กำหนดจุดเข้าออกไว้แล้วก็คือจุดจริงๆแล้วนะคือถ้าพูดถึง นักลงทุนมือใหม่หลายท่านเนี่ยชอบคำว่า take profit มากกว่า stop loss อยู่แล้ว
อ่ะ
จะตั้งใน take profit แต่ไม่เคยตั้ง stop loss เลย
บางคนไม่ตั้งด้วยไม่ตั้งอะไรทั้งนั้น
อ่า อ่าใช่เพราะมันเป็นจิตวิทยาไง
<laughs> มี ใช่ใช่ครับ
ใครจะอยากขาดทุน
แต่ผมบอกเลยนะว่าการที่คุณไม่ตั้งทั้งสองฝั่งเนี่ยแย่กว่าคนที่ไปเล่นพนันด้วยซ้ำเพราะอะไรพนันเนี่ยเวลาเข้าไปแทงเนี่ย
อืม
คุณเนี่ยวางเงินสมมติว่าเล่นบาคาร่าก็ได้
อืม
แทงมีแค่สองฝั่งถูกไหม ฝั่ง banker ฝั่ง player
อืม
เจ้ามือกับ
ผู้เล่น
ผู้เล่น
อืม
ถ้าแทงถูกก็ได้อัตราต่อรองเนี่ยก็คือ มันจริงๆมันไม่50-50นะเพราะมันมีค่าตกค่าอะไรไปมันก็แต่ว่ามันเป็นเกมที่
อืม
เหมือนทายหัวก้อยสุดแหละ
อืม
ถูกไหมฮะแต่การที่คุณไปอันนี้คือพนันกันนะมันมีเรื่องของ money management มาคือเรื่องอะไรแทงตานั้นนะถ้าเสียก็คือ loss แค่1,000 บาทสมมติแทง 1,000 บาท
อืม
แต่คราวนี้ย้อนกลับมาในเรื่องของการลงทุนในการเทรดที่ไม่ได้วาง SL หรือ TP คุณวาง lot size เข้าไปเนี่ยตึ้งหนึ่งตู้เนี่ยคุณไม่ได้วางเลยว่าไอการแทงของคุณในครั้งเนี้ย แม่งกำหนดจุด loss ไว้กี่บาท
อืม
1,000กำหนดไหมแม่งลากจนหมดพอร์ตกลายเป็นว่าแย่กว่าการพนันการพนันยัง limit เลยว่าลงไม้นี้ขาดทุน1,000คือจบแต่แทงปุ๊บลงไม้นี้พอร์ตแตกหมดทั้งพอร์ต
อ่า ใช่ ใช่ครับ
นะฮะถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ต้องเน้นย้ำเลยนะว่า
คน <laughs> เทรดโดยไม่วางเนี่ยคือแย่
เออ ต้องเน้นย้ำเลยว่าการไม่มี
แย่
stop loss เนี่ยแย่ กว่าเล่นพนันอีก นะ
<laughs> เราย้ำเป็นแรงไง
เออขอย้ำเลยต้องย้ำตรงนี้เลยนะครับเพราะว่ามันสำคัญมากถ้าอยากเอาตัวรอดในตลาดโลก
ถูกต้องครับถูกต้อง ครับเพราะว่าไอ้การ stop loss เนี่ยมันทำให้เราสามารถอยู่รอดได้ในระยะยาว
ต้องถามคุณวินนะครับคุณวินเทรดเดอร์เนี่ยเคยแบบว่าเทรดแรกๆแล้วไม่วาง stop loss เลยไหมแล้วหายไปหมดพอร์ตเลย
ถ้าเป็น demo อะเคย
ถ้าเป็น demo เคย
เพราะคุณวินเขาเทรด demo นานมาก
อ๋อ
30 ปีฝึกวิชาอยู่เขาเหลียงซาน
ใช่
ครับอืม <laughs> ก็คือ
นะครับอันนี้คือเรื่องดีนะผมเน้นย้ำอีกทีนึงว่าการฝึกอะไรจนเราแบบชำนาญแล้วเราถึงเอามาใช้คือมันหมายความว่า
อืม
เวลาเราจะเข้าไปในตลาดจริงๆเราศึกษามาพอแบบพอดีแล้วพอพอแล้ว
แล้วคุณ Genius Trader เนี่ย เวลาเข้าไปเล่นโต๊ะบอลหรือพนันบอลเนี่ยมันก็ต้องมีความเสี่ยงที่เรากำหนดไว้แล้วแต่ต้นใช่ไหมครับว่าโอเคเราลงเงินแค่นี้
ใช่เราถือเงินไปเลยว่าเราวันนี้เล่นเท่านี้
อ่ะ อืม
ใช่
มันก็ยังดีไง
ใช่เพราะว่า
มันก็ยังดี
มันก็เหมือนเป็นการ stop loss ในตัว
ใช่
ใช่ครับอันนี้คือถือว่าเป็นนักพนันหรือว่านักเดิมพันที่มี แผนแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่มีแผนคือหนึ่งในคนที่เล่นการพนันไม่ได้เลยนะคือคนไร้ความรับผิดชอบ
อืม
คือคนที่แบบแม่งไม่สนนะบ้านก็ไปเข้า
อืม
รถขายทิ้งหมดนะผมพอดีทำไมถึงอินวะมีเพื่อ
อืม อ๋อมีเพื่อน
นที่แบบเพื่อนที่แบบเป็นอย่างนี้ไง
เป็นไงครับประสบการณ์
ประสบการณ์คือแบบ ได้เยอะมากแล้วก็หมดภายในแค่
หลักไหนขอหลัก
หลักล้าน
ล้าน
หลักล้านนะในอาทิตย์เดียว แล้วก็หมดไอ้นั่นอ่ะแล้วก็ติดลบไปในอาทิตย์ต่อมา
อืม ในอาทิตย์ต่อมาโอ้ไวโหมันไวขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ สุดยอด ใช่ครับไวขนาดนั้นเลยบอกแล้วว่า เล่นเล่นพนันนี้คือยิ่งกว่าไฟไหม้อ่ะผมบอกเลยไฟไหม้เหลือที่ดินไอ้นี่ที่ดินก็ไม่เหลือ
อืม อืม <laughs>
ก็ฝากไว้แล้วกัน
ครับ
นะครับ
ก็คือฝากไว้นะครับเล่นพนันนะครับ คือ ยังไงก็แล้วแต่มันห้ามไม่ได้หรอก
อืมห้ามไม่ได้
นิสัยคนไทยมันห้ามไม่ได้เพราะว่าเมืองนอกเขาก็มีถูกกฎหมายแต่เมืองไทยเนี่ยยังผิดอยู่แต่เขาเนี่ยคือใช้วิจารณญาณนะครับใช้วิจารณญาณ
ใช่ครับ อืม
แล้วก็เช่นกันการเทรดไม่ว่าจะเป็นการเทรดคริปโตเคอเรนซี forex การเทรด
ทองคำอืม
หุ้นทองคำอะไรก็แล้วแต่นะครับ
อืม
ยังไงก็แล้วแต่ต้อง มีจุดที่เราต้อง stop loss ให้ได้
อืม
ฝืนเถอะ
ต้องหาเอกให้เจอ
ใช่
อย่างถ้าเกิดเป็นพนันเนี่ย เราคนเป็นเจ้าเนี่ยเขาไม่ได้เขาเรียกว่าเปิดบ่อนมาเพื่อให้เป็นการกุศลอยู่แล้ว
ใช่
เขาก็มีเขาเรียกว่า House Age หรือว่า Casino Age
ใช่คนเป็นเจ้าเนี่ยเขาเปิดบ่อนมาเนี่ยเขาไม่ได้คาดหวังหรอกว่าให้พวกคุณน่ะเข้าไปเล่นกับเขาแล้วกำไรออกไป
อืม ใช่แต่ว่าคนที่จะประสบความสำเร็จได้ในการเทรดแล้วก็เรื่องของวงการพนันนะอันนี้ผมบอกพูดลอยๆนะ
อืม อ่า
ก็คือมันต้องมี player edge
player edge
ใช่ครับมันก็คือเป็นเรื่องของ
นะครับ
ทำไงก็ได้ให้เราได้เปรียบ
มีระบบอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่า มีระบบระเบียบที่มันชัดเจนประมาณนี้แล้วกัน
ใช่ ที่เอาตัวรอดได้และเอาชนะได้เรื่อยๆ
อืม
นะครับ อย่างนั้นจะดีกว่า นะส่วน ถ้าพูดถึงเรื่อง พนันพูดถึงเรื่องการเทรด forex แล้วเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าสิ่งที่เป็นข้อคิดให้กับพอดแคสต์นี้ได้เป็นอย่างดีก็คือเรื่องของการควบคุมอารมณ์เนาะเพราะเรื่องการตั้ง stop loss เนี่ยมันก็คืออารมณ์
อย่า
การเสพติดเนี่ยมันก็คืออารมณ์
ใช่อย่าให้
เพราะฉะนั้นเนี่ย อารมณ์ของเราเนี่ยควรจะเป็นในรูปแบบไหนครับ Genius Trader
เราต้องมีจุดอิ่มตัวจุดที่เราคิดว่าแค่นี้เราพอละ
อืม
หรือว่าถ้าวันนี้เราเสียเท่านี้พอละ
อืม
มันเรียกว่ามันต้องควบคุมไอ้โดปามีนให้ได้
มีความรู้จักคำว่าพอ
อ่า
นะครับรู้จักคำว่าพอ
ใช้ได้ดีใช้ได้ดี
คุณวินเทรดเดอร์มีข้อคิดอะไรในด้านอารมณ์ emotion ไหมครับ
ในการเทรดอ่ะ
เราต้องรู้ก่อนว่า เราเสียเท่าไหร่แต่ละรอบ
อืม
อย่างเช่นอ่ะต่ำๆนะ10เหรียญ ก็ตัดที่10เหรียญเลย
อืม
แล้วก็หาจุดเข้าได้ดีที่ว่า stop loss ต่ำๆเอา
อืม ก็คือกำหนดจุด
ใช่
กำหนดตัวเงินมาเลย
กับตัวเองก่อนแล้วค่อยมาหาจุดทีหลัง
อืม
แล้วก็ค่อยมาคิดกับตัวหลอดอีกทีหนึ่ง
อ่ะ อันนี้ดีครับเพราะว่ามันเป็นการเขาเรียกว่าควบคุมอารมณ์มาตั้งแต่ต้นเลยมันยอมรับในการเสียมาก่อนไงว่าอ๋อเข้าไม้เนี่ยเสียเท่านี้จบ
อืม อืม
เวลาเราเฝ้าหน้าจอมันจะได้ไม่เกิดเอฟเฟกต์มาก
และ อีกอารมณ์หนึ่ง อารมณ์เสพติดเนี่ยนอกจากโดพามีนแล้วผมมองไปที่อีกอารมณ์หนึ่งเลย คือการแก้แค้น
อืมอ่า ระบบ martingale มันเกิดจากการแก้แค้นนะ
อืม
อย่าง martingale เนี่ยพูดไปแล้วบางคนอาจจะยังไม่รู้มันก็คือการเบิ้ลล็อตนั่นเอง
อืม
นะครับการเบิ้ลล็อตเนี่ยคือ ใช้ money management เข้ามา
อืม
ใช้ระยะเข้ามาคำนวณนะฮะ
ยกตัวอย่างเช่นนะครับเทรดหนึ่งหลอด ซื้ออะไรก็ได้ซื้อทองก็ได้อะหนึ่งหลอด
buy เลยนะครับถ้าราคาลง
อืม ราคาลง
มาระยะหนึ่งเบิ้ลเลย2ล็อต
เป็นสองหลอด
พอราคาลงอีกเบิ้ลเลยจาก2เป็นไงเป็น4เลย
อืม
นะทำอย่างนี้ไปเรื่อยจนกว่าจะชนะเนี่ยแหละมันหลักมันมาจากการแก้แค้น
อืม
นะครับแต่มันสามารถทำได้ใน Forex เนี่ยเพราะมันมี leverage เข้ามา
ใช่ครับแต่คือตรงเนี้ยต้องใช้วิจารณญาณนะเพราะว่าจริงๆ martingale เนี่ยไม่ใช่ทางออกที่ดีสำหรับทุกพอร์ตนะครับเพราะว่ามัน
ใช่ใช่
สายป่านเนี่ยมันต้องค่อนข้างเยอะนะ
ใช่คนสายป่านเยอะเล่นได้
ใช่ครับแล้วคุณ Genius Trader เนี่ยเคยมีอารมณ์แก้แค้นไหมกับการที่ว่าเอ้ยเราแพ้เราต้องชนะ
มี มี มีเลยเพราะว่าบางทีเราวันนี้เราเสียไปเยอะพรุ่งนี้กูเอาแน่
เออ
อืมเออมันต้องอย่างนั้น
<laughs> กูเอาแน่กูเอาแน่
นะครับ
เอาแน่
นะ
ก็คือวันนี้เสียเยอะ พรุ่งนี้ไปเสียอีก
ได้
อ่า
อ๋อประมาณนั้น
ก็เลยอันนี้ก็เลยย้ายวงการแล้ว
ไม่ใช่ อันนี้เลยย้ายวงการเลย
ต้องการ
ย้ายวงการ
นะครับแล้วคุณวินเทรดเดอร์ มีไหมครับอารมณ์แก้แค้น
มีครับมันมีทุกคนแหละเอาที่ คิดนะ
อืม
แต่ว่าเราจะแก้แค้นคือเราก็ต้องดูก่อนว่า วิเคราะห์ดูว่าจะแก้แค้นแบบไหนจะเข้าเลยหรือว่าจะวิเคราะห์ก่อน
อืม อืม
แล้วค่อยเข้า
อืมก็คือมีความใจเย็นพอที่จะวางแผนเพื่อ
มันมีหลายแบบ
เพราะว่า
แก้แค้นทีหลัง
มันไม่เหมือนกันนะแก้แค้นกับวางแผน
อืม
แล้วพยายามทำการแก้แค้นให้เป็นการวางแผนแก้เกมอย่างเงี้ยดีกว่า
คือจริงๆนะโค้ชจีผมว่านะคนเราห้ามไม่ได้หรอกเรื่องความแค้น
อืม
ความแก้แค้นมันเป็นอารมณ์ทางธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วที่เรา มีแผลเราก็ต้องอยากที่จะปิดปากแผลให้เร็วที่สุด มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ เราแก้ไม่ได้
อืม
แต่ เราสามารถปรับปรุงพฤติกรรมตัวเราเองได้ นะครับ
ใช่เช่นแบบ เหมือนหนึ่งเนี่ยเรารู้แล้วว่า step เนี้ยแม่งแพ้
อืม
ไปทำอย่างอื่นเลยหยุดเทรดอย่างเงี้ยแก้อันนี้คือการปรับปรุง
อืม อืม อืม
ใช่ไหมเพื่อว่าจะไม่ได้จะได้ไม่เอาตัวเองไปสู่การแก้แค้นอีก
ครับใช่ไหมครับคุณ Genius Trader เวลาเราหยุดเล่นไปสักพักนึงเนี่ย แรกๆเราก็อาจจะอยากกลับไปเล่นแต่พอมันหยุดมาสักพักนึงมันอิ่มตัวไหมว่าเอ้ยเราก็ไม่เล่นก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องเล่นพนันก็ได้
ใช่แต่ว่า
ใช่ไหม
พอสุดท้ายแล้วเราก็จะ
เราก็จะ
มีความอยากของเราอยู่ดี
มีความอยากของเราอยู่ดีนะครับก็เป็นธรรมชาติมนุษย์
มันกลายเป็นนิสัยไปแล้ว <laughs> ถ้าเกิดเราคนที่เสพติดมามันเลิกยากเงี้ย
ใช่ ใช่ก็คือเป็นนิสัยที่กล้าได้กล้าเสียแหละมาตั้ง
อืม
เราอาจจะหยุดแต่เราไม่หยุดตลอดอะไรเงี้ย
ใช่ตั้งแต่เป็นเยาวชนมาเนาะ
อืม
ใช่
ก็คือติดนิสัยตรงนี้มากล้าได้กล้าเสีย ก็ ต้องขอฝากข้อคิดประมาณเท่านี้ไว้นะครับสำหรับท่านผู้ฟังทุกท่านก็คือวันนี้ก็คือเป็นเรื่อง การควบคุมอารมณ์
อ่า
การรู้ตนเองนะครับการควบคุมตัวเองรู้จักพอ รู้จักไม่แก้แค้นไม่อาฆาตนะครับ
อ่าแล้วก็วางแผนให้มันดีขึ้น
แล้ววางแผนให้ดีขึ้นการเทรดเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมี fundamental analysis ที่เทพไม่จำเป็นต้องมี technical ที่เทพดูกราฟโอ้โหรู้เลยแนวรับแนวต้านดูเทรนด์ดูไอ้นู่นไอ้นี่เส้นแดงเหลืองเขียวน้ำเงินม่วงดำ
อืมครบเลย
ไม่จำเป็นต้องรู้ขนาดนั้น
อ่า
นะครับ
แต่ไปเน้นเรื่อง
คีย์สำคัญเลยนะจากประสบการณ์ของผมเองเนี่ย คือ money management คุณดีหรือยัง
อืม มันนี่มันเป็นหนึ่ง
คุณมี stop loss หรือยังคำถามแรกวันนี้ขอฝากนักลงทุนทุกคนถามตัวเองเลยนะครับ คุณเทรดเนี่ย คุณมี stop loss หรือยัง
อืม
ครับ วันนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้
นะครับก็
นะครับ
ก่อนจากลากันไป
ก็ก่อนจากลากันไปนะครับต้อง
<laughs> พลาดไม่ได้เลย <laughs> กับผู้สนับสนุนหลักของเรา
Exa Market นะครับโบรกเกอร์เปิดใหม่ ค่า swap ต่ำถือว่าต่ำนะ
ต่ำ
ค่อนข้างต่ำนะครับแล้วก็คอมมิชชั่นเนี่ยเป็น
นะครับ
0%
เป็นโบรกที่ไม่มีคอมมิชชั่น
โบนัสเยอะด้วยนะช่วงนี้นะครับก็แนะนำเนาะเป็นโบรกเกอร์ น้องใหม่ที่ระบบเนี่ยเร็วแรงแน่นอน
แล้วก็ตอบโจทย์คนยุคใหม่
ครับผมเริ่มจากศูนย์นะครับเหมาะมาก
อืม
แล้วก็อีกโบรกเกอร์หนึ่งนะครับ Teletrade นะครับเปิดมา 26 ปีแล้ว ได้รับความไว้วางใจอันนี้คือเป็นโบรกเกอร์ที่เป็นโบรกเกอร์สัญชาติยุโรปที่
นะครับเป็นโบรกเกอร์ยุโรป
ยืนในตลาดเนี่ยมา 26 ปีแล้ว
ถือว่ามั่นคงนะ
นะครับ ถือว่ามั่นคงนะครับก็แนะนำ เนาะแนะนำสำหรับท่านที่อยากเทรดสินค้าหลายประเภทมีหมดเลยหุ้นยุโรปยังมีเลย
ใช่ครับ ของเยอะจัดเลยโอเคเทรดผมบอกเลยนะครับ
ของเยอะมาก นะครับแล้วก็สุดท้ายเลยสถาบันของเรานะครับ Profit Trading Academy สถาบันที่ยินดีสอนนักลงทุนทุกท่านเริ่มจากศูนย์ก็เรียนได้ยังไม่สายเกินไป
อ่า
นะครับ สำหรับวันนี้พอดแคสต์ตอนที่3ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ